ยังไงบ้างครับ
ก็อันดับแรกอยากให้ผู้ชมทุกคนรู้สึก เขาเรียกว่าชอบหนังของเราครับ แล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้ดู อาจจะตื่นเต้นตามหรือว่าระทึกขวัญตามหนังของเราก็เป็นจุด success ของเราครับ ที่ทำว่าทำถึงหรือเปล่าครับผม
ต้องรอพิสูจน์อีกที <laughs> พี่มิล่ะครับ การทำงานร่วมกับนักแสดงหลักเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ก็ปกติแล้วก่อนหน้านี้อย่างที่บอกนะว่าผมก็จะทำกับเอ่อทำแต่ซีรีส์วายซีรีส์ boy love ก็จะเจอแต่กับเด็กผู้ชายเด็กผู้ชายอะไรเงี้ย พอมาเรื่องเนี้ยผมก็เจอเหมือนกันเด็กผู้ชายสวัสดีครับเด็กผู้ชาย ครับผม <laughs> ก็เจอแบบพี่ๆที่แบบมากประสบการณ์มากขึ้นเลยมันเหมือนเป็นอีกหนึ่ง step ที่แบบเราต้องเจอต้องรับมือกับเอ่อไอดอลเรามากมายที่แบบ นั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็อยู่ตรงนู้นด้วยแบบหลายคนมากที่แบบว่าผมรู้สึกว่าแบบ
อ่า
เออแล้วเราต้องทำตัวยังไงนะอะไรเงี้ยสิ่งเดียวที่เราทำก็เราก็พยายามเตรียมทำการบ้านกับ พี่ๆทุกคนให้มากที่สุดอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่าผมอันนี้พูดส่วนตัวแบบดีใจมากที่แบบมีโอกาสได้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 ทำงานร่วมกับนักแสดงทุกคนไม่ว่าจะเป็นแม่นกน้อยผมไปหน้าห้านตั้งแต่เด็กเพื่อไปดูแม่อะไรครับผมดูหนังพี่เดี่ยวชูพงษ์ตั้งแต่เด็กอะไรผมดูหนังพี่สืบตั้งแต่เรียนฟิล์มมาอะไรเงี้ยผมรู้จักพี่ต้องมาตั้งแต่แบบเราเจอกันตั้งแต่เป็นพี่เป็นเอ่อเป็นเดือนมหาลัยอ่ะคือไม่ใช่เออใช่ไหม ครับผม <laughs> แล้วอะไรอย่างเงี้ยเลยแม้กระทั่งพี่เดน่าอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเออดีใจมากที่ได้ทำงานกับคนเก่งๆแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นแล้วอยากให้ทุกคนติดตามกับฝีมือการแสดงของพวกเขาที่จัดเต็มแน่นอนกับเรื่องนี้
ครับผมไหนๆก็พูดถึงนักแสดงแล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันดีกว่านะครับถึงบทบาทแล้วก็ character ของตัวละครในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเริ่มจากตัวเอกของเราก่อนเลยครับมอสหลงครับ
ได้เลยครับ <laughs> เอ่อ เอาจริงๆบทผมได้รับบทเป็นบทจ่อยนะครับ จริง ๆ บทจ่อยเนี่ยมันเป็นตัวละครที่หลาย ๆ คนคงมองว่า เอ้ย เป็นคนจังหวัดเลยอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ผมเป็นคน อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยเหมือนกัน คงคิดว่ามันคงใกล้เคียงกัน มันคงง่ายมากๆสำหรับการทำการบ้านหรืออะไรต่างๆ ผมผมก็อยากจะบอกว่า ตัวละครนี้มันไม่ได้ง่ายสำหรับผมเลยมันยากมากๆ เราทำการบ้านกันหนักมากๆ ทุกคนเวิร์กช็อปด้วยกันทำการบ้านด้วยกัน คือมันมีรายละเอียดต่างๆ เล็กๆ น้อยๆเยอะมากๆในภาพยนตร์เรื่องนี้มันทำให้ผมต้อง work กับมันหนักจริง ๆ แล้วก็เครียดมากๆ ตอนนั้นคือสู้ไปเลย เพราะว่าเพราะว่าไม่รู้ว่าจะทำเรื่องนี้ออกมาได้ดีแค่ไหน ทุกคนก็คือตั้งใจกันสุดๆ มันทำให้เราไม่ได้ละ เราต้อง กระเด้งตัวเองขึ้นมาให้ให้ให้เทียบเท่ากับพี่ๆให้ได้ จะได้ทำงานกันง่ายแล้วก็ ราบรื่นด้วยอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับ แต่ว่าพอทำไปสักพักหนึ่ง ก็ต้องก็ต้องพูดเลยว่า ทุกคนช่วยกันจริง ๆ ทุกคนช่วยกันจริงๆพี่อย่างพี่มีก็คือทำทุกอย่างให้เคลียร์อย่างผมก็คือเข้าใจง่าย พี่เดียน่าคือเป็นคนที่ support แบบสุดๆ พี่ต้องนี่คือเป็น เป็นพลังบวก ให้กับทุกคนในกองไม่เครียดเลย พอมีพี่ต้องเนี่ยจบคัดปุ๊บผมกลับมามีความสุขได้เลย โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเยอะ <laughs> แต่ก็เขาก็ไม่ค่อยอยู่หรอกครับ พอดีเขาไปถ่ายหนังเรื่องอื่นต่อ
ครับผมคิวทองคิวทองนะฮะ
ใช่ครับ อย่างเพื่อนๆ อย่างน้องๆ เนี่ยครับก็จริงๆ อย่างที่บอกไปว่ามันไม่ได้ง่ายๆอย่างที่ทุกคนคิด มันยังมีรายละเอียดอื่นๆ อย่างอย่างเช่นแม่นกน้อย อย่างเช่นต้องใช้ภาษามือ ต้องต้องไปวิ่งไปตะโกนอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งในชีวิตจริงผมอะอาจจะไม่ได้ทำมากนัก ใช่ผมอย่างที่อีกหนึ่งอย่างอยากจะบอกไว้คือผมเป็นคนไม่ตะโกนเลย
ครับ
เป็นคนไม่ตะโกน เป็นคนไม่ตะคอก เป็นคนพูดเบาๆ เนิบๆ แต่ในเรื่องนี้คือมันสวิชเลยฮะ อีกแบบหนึ่งเลย มันเลยมันเลยมีความยากระดับหนึ่งประมาณนี้ครับ
ก็คือไม่ใช่ตัวเองเลยเราเป็นแบบเราเป็นจอยเลย
เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ค่อนข้าง hardcore
<laughs> แต่ถึงงานจะยากแต่กำลังใจยังดีอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ แต่อย่างที่บอกไปแหละครับ พอเรา work หนักๆ มากขึ้นมันก็เริ่ม blend เข้ากับตัวเรา เราก็เลยทำมันง่ายมากขึ้นในในหน้าเซตจริง
อ่า
ๆ อะไรอย่างนี้
ครับผมเยี่ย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 มเดี๋ยวมาอีกที่หนึ่งท่านดีกว่านะครับคุณเดียน่าครับเป็นไงบ้างครับ
ใช่ครับ
บทบาท character
บทบาทของเดียนะคะ เรื่องนี้เป็นนักข่าวค่ะ ซึ่งก็ยังไม่เคยเล่นบทแบบนี้เหมือนกัน แล้วก็เป็นหนังเรื่องแรกด้วยค่ะ ก็ยากค่ะ เพราะว่าหนังทุกอย่างต้องเบาแบบ acting coach จะบอกว่าแบบเล่นเละๆไปเลยพี่เดียเล่นเละๆแบบเราไม่เอาคมเราไม่เน้นคมเลย ซึ่งแรกๆต้องปรับตัวประมาณนึงเลยค่ะ เพราะเราเล่นละครเนาะมันก็จะมีความแบบคมในจังหวะของมันนะคะ แต่พอเป็นหนังก็คือต้องเล่นเบามากๆ ทุกอย่างคือเบาดูจริงหมดเลยค่ะ แล้วเราก็จะเป็นนักข่าวที่แบบไม่เชื่อเลยในเรื่องผีสาง เราจะรู้สึกว่าแบบเราโดนส่งมาทำข่าวประเพณีอะไรเนี่ยมันไร้สาระมากเลย แล้วเราก็ต้องมาเจอกับเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านนี้ แล้วก็ได้รู้จักกับครอบครัวนี้นะคะ ก็แบบสงสารแล้วอยากจะแบบช่วยเหลือเขาค่ะ ก็ต้องไปพิสูจน์กันเรื่องนี้นอกจากแบบพิสูจน์ความจริง พิสูจน์ผีและยังต้องพิสูจน์คนด้วยค่ะ
พิสูจน์ทุกอย่าง
จริงๆค่ะ
ไม่มีอะไรน่าเชื่อเลย
ใช่แล้วก็ต้องขอบคุณขอบคุณพี่มินะคะ
<laughs>
เพราะว่าจริงๆเขาก็เป็นคนที่ช่วยเราในทุกๆฉากเลยแบบคอยไกด์ทางให้เราบางทีเราก็รู้สึกว่าแบบมันมี detail เยอะมากๆอะพอเป็นหนังบางทีเราก็มีหลุดบ้างเหมือนกันพี่มิจะเป็นคนที่ดึงแล้วก็แบบเอ้ยพี่เดียต้องเพิ่มตรงนี้หน่อยนะต้องมีตรงนี้คือมันมันใหม่มากกับเดียก็ต้องขอบคุณมากๆค่ะที่พวกเราแบบเดินทางมาด้วยกันแล้วก็ต้องเตด้วยก็เป็นคู่หู
อืม
buddy ที่แบบทำให้เราสบายใจมากๆตั้งแต่ฉากแรกที่เราเข้าด้วยกันนะคะก็รู้สึก เออเข้าใจเลยว่าทำไมคนรักเขาอืมมอสเองก็เหมือนกันก็ทำงานจริงๆเรื่องนี้ทุกคนทำงานง่ายหมดเลยค่ะมีความชิลมีความแบบเป็นคนพื้นที่กันทุกคนเลยค่ะ
อ่า ครับผมมีชื่อตัวละครไหมฮะ
นัดค่ะ
นัทนะครับเป็นนักข่าว
นัดใช่ค่ะ เป็นนักข่าวค่ะ
ไปหาความจริงพิสูจน์หลายๆอย่าง
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเครอติดตามครับน้องเจแปนล่ะครับน้องเล็กเลย
ก็เล่นเป็น จันค่ะน้องสาวจอยพี่จอย เออมันมีความยากอยู่อย่างหนึ่งก็คือภาษามือค่ะต้องต้องเรียนกับครูภาษามือ
ครับ หนูเรียนนานไหมครับสำหรับภาษามือ
อืมก็ ไม่ค่อยนานเท่าไหร่ค่ะ
เก่งซะด้วย
น้องอาจจะพูดไม่เก่งเพราะว่าทั้งเรื่องไม่ได้พูด
คือในเรื่องจะใช้ภาษามืออย่างเดียวเลย
ใช่ใช่ครับเอ่อภาษามือของเราเนี่ยมันเราจะมีไปเวิร์กช็อปก่อน
ครับ
สำหรับเข้าบทเลยบทเนี้ยจะมีเวิร์กช็อปคือมีคำพูดใดบ้างที่เราต้องใช้หนักๆกับน้องอ่ะพอเวิร์กช็อปกับบทที่มีแล้วเนี่ยเสร็จปุ๊บเราต้อง work เผื่อไว้สำหรับคำที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันเผื่อเรานอกบทเผื่อเราเขาเรียกว่าคิดเพิ่มบวกสดอะไรเงี้ยเราก็ต้องนึกให้ได้เราก็เลยต้องไปเรียนเพิ่มในอย่างเช่นแบบเข้าใจไหมอร่อยหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยครับเราก็ต้องไปให้รู้ศัพท์
อืม
ลากลากลากศัพท์ทั่วไปอะไรเงี้ยก็จะแต่ว่าน้องก็จะไม่ค่อยได้พูดอะไรเยอะ
อืม
ส่วนมากใช้ภาษามือกันพอเราใช้ปุ๊บน้องก็เริ่มจำได้ประมาณนั้น
ครับ งั้นงั้นพี่ขอแบบนี้ได้ไหมเจแปนพี่ขอ ประโยคนึงเดี๋ยวให้พี่มอสแปลให้ฟังว่าน้องเจแปนพูดว่าอะไร
โอเค
ภาษามือใน
จำได้ไหม
เอาเอาในบทภาพยนตร์ไหมได้ไหมเดี๋ยวมันจะเป็น spoil ไหมได้เนาะโอเค
ได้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 
สักสักสักประโยคนึงได้ไหมฮะ น้องเจแปน
อ่ะถามมาที่จำได้ไหม
เขิน
<laughs> ยากละ
<laughs>
เอ๊ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคอ่ะพี่มอสฮะเป็นพี่ชายที่แสนดี
หนูลืมหนูจำไม่ได้แล้ว
ไม่เป็นไรเข้าใจได้ยังยังยังตัวเล็กอยู่อาจจะตื่นเต้นเวทีไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับก็รอดูในภาพยนตร์แล้วกันสำหรับภาษามือของน้องเจแปนว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับมาถึงอีกหนึ่งท่านครับพูดถึงกันไปหลายคนแล้วด้วยพี่ต้องเตครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้บทบาท character ของพี่เป็นยังไงครับ
ครับผม กับข้าวอร่อยมากครับ คือกับ
ว่ากองนี้กับข้าวคือ
อร่อยมากครับ
ครอบครัวมอสหลงมาทำให้
ใช่ครับ
ที่บ้านของมอสหลงมาทำให้
ที่บ้านมอสหลงมาทำให้ทานกันเกือบทุกมื้อตอนอยู่ที่เลย
อ่า
อร่อยจริงๆครับ
ไม่อร่อยได้ยังไงใช่ไหมครับ
อร่อยมาก
อร่อยจริงๆใช่ไหมครับ
อร่อยจริง ๆ ครับ อร่อยมากครับ
อร่อยจนไปขับรถชนคนอื่น
ครับอ่ะ
รถล้มรถล้ม
อร่อยจริงครับต้องแบบตั้งแต่ออกกองมากองนี่คือกับข้าวอร่อยมากครับ
ครับ
แบบอยากกินอะไรก็แบบแม่มอสก็จะหามาให้กินครับ เสิร์ฟแบบเต็มที่ครับ
เพราะแม่ แม่มอสบอกว่ากำไรไม่ต้อง ที่ทำไปเข้าเนื้อ
อ๋อ
ก็ก็จบจบแล้วขาดทุน
ว่าแล้ว
ไปอยู่ที่กองถ่ายหมดแล้ว
ใช่
อ่านอกจากอร่อยแล้วครับพี่ต้องเตฮะ
ครับ
ช่วยบอกผมด้วยฮะว่าบทบาทพี่เป็นยังไงครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้
ครับ ผมก็รับบทเป็น ฟิล์มครับ ชื่อว่าฟิล์มครับ เป็นเป็นตากล้อง เป็นตากล้องและคู่กับพี่เดียน่าครับก็
อ่า
ก็ ก็ท้าทายครับ ท้าทายก็คือผมส่วนใหญ่คนจะจำไป คือเคยแสดงเมื่อหลายปีก่อนแล้ว แล้วคนก็เป็นภาพจำคือเป็นผู้กำกับแล้วครับแล้วพอมาแสดงก็กลัวแบบกลัวแบบ เขาไม่กล้าทำงานด้วยครับ เพราะว่าเป็นผู้กำกับรุ่นใหญ่อยู่
แล้วเป็นไงฮะพอมาแสดงแล้วทุกคนกล้าเล่นด้วยไหมฮะ
ให้คนอื่นพูด
ขอโทษครับ ครับก็ก็สนุกเพราะว่าอยากอยากแสดงอยู่แล้วครับ คือแบบมีหนังเรื่องไหนมาคืออยากแสดงอยู่แล้ว แล้วก็เป็นมิกำกับด้วย แล้วก็คือเราติดตามมิตั้งแต่ทำผลงานประกวดหนังสั้นประกวดเขาได้รางวัลตลอดครับเขาแบบอุ้ยเก่งมากไอเด็กคนนี้ ไอเด็กเฮียคนนี้เก่งมาก <laughs> ก็เลยแบบติดตามมาคือเอ้ยรอหนังใหญ่เขาแล้วพี่แบบเคยพูดเกริ่นๆนะครับถ้ามีหนังใหญ่พี่แสดงด้วยนะ แล้วเขาก็มาติดต่อจริง ๆ ครับ แล้วพอไปกองก็ ก็แบบ ก็ท้าทายตัวเอง เพราะว่าในกองครับมันเป็นหนังอย่างที่เราเห็น trailer ครับ มันก็ดูแบบน่ากลัวดูลึกลับอย่างเงี้ยแล้วแล้วผมก็จะเล่นแล้วก็จะติดตลกนิดนึงครับ แล้วก็ก็แบบพยายามแบบ เข้าตัวละครให้ได้มากที่สุดครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขครับผม
ครับผมพี่ต้องเตนะฮะ อ่ะมาอีกหนึ่งท่านบ้างครับ คุณแฟรงค์ครับ
ครับผม
สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ แสดงเป็นใครยังไงบ้างครับ
อ่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมรับบทเป็นพลครับเป็นเพื่อนของจ่อยครับจริงๆเป็นเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ก็เป็นเพื่อนของจ่อยก็อยู่อำเภอด่านซ้ายนั่นแหละครับก็มีความผูกพันกันมาตั้งแต่เด็กครับเหมือนเล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยแล้วครอบครัวเขาก็โดนแบบว่าเหมือนโดนคำสาปแล้วก็ ไม่ไม่อยากให้แบบว่า เพื่อนต้องรู้สึกโดดเดี่ยวอะไรเงี้ยครับก็พยายามแบบไปเล่นกับเขาไปเล่นกับน้องไปอยู่กับแบบย่าก็เลยผูกพันกับครอบครัวนี้ครับใช่ครับ
ครับผมเป็นเพื่อนกัน
เออจริงๆเขาถือว่าเป็นครอบครัวเราแหละ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้มีครอบครัวอยู่แล้วเขาก็เป็นเด็กกำพร้าอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ครับ
อืม
ก็มีคุณยายคุณย่าครับผมย่าผมก็เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเลี้ยงมาด้วยกันไปเรียนด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยพอวันหนึ่งมาเขาก็แบบเติบโตทำงานได้ดีไปประมาณ
ครับผมไหนๆก็พูดถึงแม่นกน้อยแล้วแม่นกน้อยครับ
ครับ
เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับ แสดงเป็นใครครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีในนามของแม่นกน้อยสกอนมีบอ เอฟ ซี อยู่นี่แบบเครียดมากเลยตอนเนี้ย
เอฟ ซี แค่นี้เยอะนะแม่
ค่ะ
เอฟ ซี เยอะฮะ
ดูแบบกดดันแห้ง เอ่อกดดันแห้ง แม่ก็ฟัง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 ตามข้อมูลอ่าผู้บริหารเพิ่นมาเว้า แล้วก็ทางผู้กำกับผู้มีส่วนร่วมต่างๆอุ้ยทำไมเครียดขนาดนี้วะ เพราะว่าเขาเคยแต่ห้องเพลงให้คนฟัง ค่ะเขาเป็นนักห้องเป็นนักแสดงอยู่หน้าเวทีเป็นหมอลำเนาะ แล้วฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องโยน ให้ผ่อนคลายลงมาแน่ แล้วที่ ที่เครียดมากที่สุดคือ บทของยายถินอยู่ในเรื่อง ต้องเป็นคนมีแบบหลายอารมณ์ เก็บกดมากเลย แล้วก็ ศรัทธาแต่ ค้นหาสิ่งที่ตาเห็น เนี่ยตัวยายถิน จริง ๆ แล้วยายนกน้อยเราเป็นคนหนาหักเราแบบว่า <laughs> ตัวจริงเป็นคนหนาหักก็เลยอุ้ยได้บทนี้มาเลยบอกแต่ผู้กำกับก็น่ารักนะ ขอบคุณหนูมากนะลูกนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณขอบคุณ แต่บทที่หนูบนาหักก็มีดอก
อุ้ยตายโดนเมาส์
เอาแม่จะ spoil ปะเนี่ย
เออบทหนูไม่น่ารักก็มีหรอกแม่เห็นโอ้โห บทนี้คือไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะแต่อันนี้ก็คือกับจอยนะไม่ใช่กับแม่นะ <laughs> กับจอยกับจอยค่ะสรุปแล้วก็คือว่าสิ่งที่เฮากำลังค้นหาอยู่ตอนนี้อยากให้แฟนหนังตาโขนได้เบิ่งได้ค้นหาไปน้ำกันค่ะได้ค้นหาไปน้ำกันบอกได้เลยว่าเป็นหนังเรื่องตับอิดของแม่นกน้อยก็เต็มทีคือกัน เพราะว่าตั้งแต่เฮายังเป็นสาวหน่อยอยู่สามีแบบหวงเรามาก <laughs> บ่ให้ไปแสดงหนังบ่ให้แสดงละครเด็กค่ะเพิ่นเบิ่งอยู่ในสายตาของเพิ่นตลอดยิ่งกว่าตาโขนดูเราซะอีกนะพ่อหลอดนะแต่ตอนนี้ท่านจากเราไปแล้วก็ได้มีโอกาสมาแสดงหนังกับลูกๆกับทีมตาโขนค่ะขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสแม่นกน้อยใช้คำว่าให้โอกาสแม่เลยนะคะแม่ทำเต็มที่แล้วสิออกมาดีบ่ดีอันนี้ขึ้นอยู่กับแฟนหนังค่ะขึ้นอยู่กับแฟนหนังทางเราก็เป็นคนธรรมดาเช่นเดียวกันกับท่านแต่ในการส่งเสริมครั้งนี้รวมทั้งวัฒนธรรมของภาคอีสานอันนี้เป็นประเพณีของไทยเลยแม่เองย่าไปแสดงละครอ่าแสดงละครแล้วก็ ละครเวที มีโชว์ของผีตาโขนบนเวทีเราด้วยนะแม่เองก็ต้องการที่จะสืบสานและค้นหาด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแม่นกน้อยมากเลยนะครับ
เองก็อยากขอบคุณนักแสดงทุกคน
ครับ
ให้โอกาสผมเหมือนกันนี่ผมพูดไปแล้วว่า เราก็เป็นค่ายน้องใหม่ในการทำภาพยนตร์อย่างนี้ละกันอาจจะไม่ใหม่ในการทำซีรีส์แต่ว่าภาพยนตร์เนี่ยน้องใหม่จริงๆ ทุกคนก็ให้โอกาสในการมาร่วมสนุกกันในครั้งนี้ละกันครับ แล้วก็จริง ๆ แล้วการเลือก cast อยากเสริมนิดนึงว่าเรายากมากเลย ถ้าเกิดเราเห็นเนี่ยข้อจำกัดของการทำหนังมันคือความ real
ครับ
เรื่องของภาษาเรื่องของวัฒนธรรม เราก็เลยพยายามหา cast ว่าใครนะที่จะสามารถพูดภาษาอีสานได้แบบไม่เคอะเขิน
อืม
ยิ่งน้องมีบอกว่าอยากได้คนนักแสดงนำที่พูดเลยได้อีก เพราะว่าเวลาไปเลยภาษาเลยอ่ะไม่เหมือนภาษาอีสานทั่วไป เราจะเห็นในคอมเมนต์ในเขาเรียกนะคอมเมนต์ในเอ่อ trailer teaser ที่ปล่อยไปครับบางคนที่เป็นคนอีสานจะบอกว่าทำไมพูดอีสานไม่เหมือนคนอีสานเลยมอสกับแฟรงค์เป็นคนเลยแท้ๆนะครับเป็นคนอีสานแท้ๆ
อ่า
แต่ว่าด้วยสำเนียงเลยครับจะไม่เหมือนเอ่ออื่นๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ตรงเนี้ยทั้งหมดจริงๆแล้วตั้งแต่ต้องเตเป็นต้นไปยกเว้นเจแปนใช่ไหมลูกเจแปนไม่ใช่คนอีสานใช่ไหมจ๊ะอ่าที่เหลือตรงนี้เป็นคนอีสานทั้งหมดครับเพราะฉะนั้นผมเลยมั่นใจได้ว่าไม่ต้องกังวลเรื่องภาษา
ครับ
ไม่ต้องกังวลเรื่องวัฒนธรรมที่ออกมาครับ พวกเราถูกคิดและรังสรรค์มาอย่างดี รวมถึงที่ปรึกษาเราอย่างพี่ธรทททเลยนะครับที่
อ่า
เรียกว่าทุ่มเททุกอย่างพี่ธรพี่น้อยเนี่ย เรียกว่ามาอยู่กับเราตั้งแต่ day one ตั้งแต่ไป research ตั้งแต่ทำทุกอย่างให้มันถูกต้องพาไปหาเจ้าพ่อกวน พาไปหาเจ้าแม่นางเทียม ทุกอย่างเรียกว่าเรื่องเนี้ยถ้าเกิดออกมาไม่ real เนี่ยไม่รู้จะพูดไงแล้วครับ
ครับ คือแล้วคนที่ฟังอีสานไม่รู้เรื่องจะดูรู้เรื่องไหมฮะอย่างผมเนี่ยฮะ เมื่อกี้พยายามฟังแล้ว <laughs> คุณแม่นกน้อยพูดอะไร ถูกไหม
จริงๆ ในเรื่องเรามีเราจะมีซับไทยครับ
ครับ
เรามีซับไทยเป็นซับกลาง
อ่า
แล้วก็ภาษาอังกฤษอย่างที่ได้เห็นไปครับแต่ว่าผมเชื่อว่าฟังรู้เรื่องครับในเรื่องจริงๆแล้วผม
ครับ ครับ